สวัสดีค่ะ ถูกหวยกันไหมคะ วันนี้ถูกหวยกันไหมคะ มาดามโพสต์ให้แต่ตี 5 พี่น้องเอ้ย มาดามฝันได้เห็นเบอร์โทรศัพท์เจ้าของนะคะ 630 นะคะ กินยำเสียหน่อย กินยำเสียหน่อย เผ็ดๆ จัดจ้านนะคะ ขอบคุณน้องอีทหลายๆ เด้อ ให้ผักชีมาพี่น้องเอ้ย ปลูกเองนะคะ ผักชีปลูกเองนะคะ น้ำแข็งเย็นๆ ขนมจีนด้วยนะคะ จับสวยสวย หมากนัดเนี่ย ขนมหมากมี่ หมากขนุนนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี ทานคนเดียวนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ก็ทานนะคะ มาเด้อ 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 ผู้ใดถืกแน่ ผู้ใดบ่ถืกก็งวดหน้านะคะ จัดใหม่นะคะ มาดามฝันแม่นเวอร์ แม่นเวอร์พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ยำรวมมิตร รสแซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดพอดี สามรส เปรี้ยวนิดๆ หวานปะแล่มปะแล่ม เผ็ดหน่อยๆ หอมเยอะๆ ข่าตะไคร้เยอะๆ รสดี ใส่รสดีทะแม่งทะแม่งนิดหน่อยนะคะ เน้นมะนาวนะคะ อากาศมันร้อน มะนาวเยอะๆ มะนาวสองลูกเลยนะคะ พี่น้อง แซ่บหลาย กินเบิดเรื่องผู้ ครับ รวมมิตรพี่น้อง รวมมิตร รวมมิตร บ้านนี้นะคะ อาหารรสจัดจ้านนะคะ ต้องบ้านนี้นะคะ คุณป๋าก็ทานไม่เป็นนะคะ แซ่บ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  ถูกหวยบ่ถูกหวยก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเป็นไห้ แซ่บเป็นไห้ โอเคนะคะ ขอทานก่อนนะคะเพื่อนๆ หิวจัดจ้านแล้วนะคะ อาบแดดนะคะ จนดำจนเลี่ยมนะคะ บอกไว้ก่อน โอเคนะคะ บ๊ายบาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ยินดีด้วยนะคะ ผู้ใดถูกหวยก็ได้ แค่นี้นะคะ